สวัสดีครับ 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 ขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับ กิ๊กดู๋สงครามเพล
สงครามเพลง
ง วันนี้ต้องถือว่าเป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าจะเป็นทีมสุดท้ายแล้วที่ได้เข้าไปสู่รอบชิงพิษณุโลกนี่ไปรออยู่แล้วนะครับ
ใช่ ใช่แต่จะชิงกับใครนะครับวันนี้ฝั่งพี่เป็นใครครับ
ฝั่งผมเป็นอำเภอละแมจังหวัดชุมพร
อีกฝั่งหนึ่งอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ มาพบกับกรรมการของเราครับห้าท่านครับท่านแรกพี่ชมพูสุทธิพงศ์วัฒนจังครับ
สวัสดีครับพี่ชมพูครับ แล้วก็อาเจกตรงนะครับ
เจ๊กส่งคุณใจครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เปลี่ยนตรงนี้ผมก็
ท่านที่สามนะครับวิทนีย์ฮูสตันครับ
โอ้ ไม่น่าเชื่อ
เอาที่มันมีชีวิตสิคะ
อ่าโอเคได้
ไอคนที่มีเดี๋ยวเขาโกรธไง
ดิออนวอร์วิก
อ่าโอ้โหเก่ามากเก่ามากมาก
โอ้ไม่ได้เก่า ตายกันด้วย
ตายก่อนวิทนี่ค่ะ
ท่านที่สี่ครับพี่แอนวิรศักดิ์นินกลัดครับ
แล้วโซ่ของเรานะครับน้องถั่วงอกนะครับสกุลตลาเทียนไพโรจน์ครับ
ต้นหอม
นั่น
อ่าโอเคเดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่การแข่งขันนะครับไปพบกับช่วงประชันเงาเสียงกันก่อนไหมพี่
โอ้นี่น่าเพลง อ่าได้ได้ได้
ประชันเงาเสียงวันนี้อยากจะบอกว่าเป็นศิลปินที่ผมชื่นชอบทั้งคู่
อ่าสุเทพศรีใสมาเหรอครับวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อชีวิต
เป็นคุณชื่นชอบ
วันนี้ วันนี้เพื่อชีวิตทั้งคู่
อ๋อเหรอ
คนแรกนี่ต้องวงนี้นะฮะ
อะไรฮะ
คาราบาวฮะ
อ่า
ไม่ใช่พี่แอนนะฮะเล็กคาราบาวเหมือนไหมไปดูกันเงาเสียงของคุณเล็กคาราบาว
อุ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เล็กโอ้โห
สวัสดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมรายการเรานะ
เล็กที่ไหนแล้วไม่ใช่นี่ไม่ใช่หรอกอืม
เหมือนนะ
เออแต่เหมือนแต่เหมือนแต่เหมือน
ฟังเสียงหน่อยเหมือนไหมพี่เล็กสบายดีนะครับ
เพลินผมไม่ถนัดพูดผมถนัดด่าอย่าง
ใช่ใช่ใช่ด่า
โอ้โหเหมือนด้วยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือน
ด่า
ผมก็ผมก็ไม่ถนัดด่าส่วนใหญ่ผมถนัดเตะ
เหมือน
พี่ครับนี่ลายเซ็นใครครับพี่เล็กครับ
เออพี่ป๊อปเดอะซัน
ป๊อปเดอะซันอ้าวพี่เล็กเอากีตาร์พี่เล็กไปป๊อปเดอะซันเซ็น ทำไมล่ะครับพี่
เพราะว่าชอบลีลากีตาร์ของพี่ป๊อปเดอะซัน
ชอบ
ไม่แล้วนี่กีตาร์คุณเองเหรอ
แล้ว
กีตาร์ผมเอง
แล้วคุณจะเอาเข้าไปในตู้ป่ะ
ถ้ามันจะโดนแป้งก็โดนพร้อมกันนะ
เสียงเสียงพี่เล็กเหมือนไม่สบายใจอ่ะ
เสียงสั่นมากเลยท่าทางกลัว
ชื่อ ชื่อเอาชื่อจริงนามสกุลจริง
อรศักดิ์ยาจันทร์ครับ
อรศักดิ์ยาจันทร์ทำงานอะไรครับ
อ๋อรศักดิ์เออชื่อแปลกเว้ย
ก็เล่นดนตรีครับครับ
ในตำแหน่งร้องนำ
กีตาร์
สมัครมาเองไหมหรือว่าเขาใครยัดเยียดให้มาหรือว่าไงเพื่อนแกล้งไหมหรืออะไรเพื่อนส่งจดหมายมาบอกว่าเอาไอ้นี่มาโดนแน่อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นนะครับ
นั่นนะนั่นนะ
เออถ้ามันมีแบบว่าเพื่อนหลอกว่าเฮ้ยแกแกโคตรเหมือนเลยว่ะแกไปเถอะกลัวไหม
เออเออเพื่อนก็แกล้งเปล่า
หลอกเรามาฆ่า
เออ
นะ
ก็จะก็จะจำไว้
คิดไหม
ใครใคร
ใครชวนใครบอกให้คุณมาแข่งรายการนี้
ก็จะจำไว้ ใครก็จะจำไว้ เอ๊ะ
อีแอดบัวลอยครั้งที่แล้ว
แอดบัวลอยเนี่ยนะ ต้องได้สามไลค์ขึ้นไปนะเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่าเนี่ย
ครับ
นานๆจะได้ขู่เล็กคาราบาวเอ้ย โอ้ยืนยืนแล้วแบบตะคอกเลยเล็กคาราบาวสะดุ้งเงี้ยโอ้โหหายากเลยเว้ยดูลองดูดิโอ้หนุกจะตายเลยว่ะ
ตัวจริง ตัวจริงกูไม่ได้ เออดี
ตัวจริงไม่ตะคอกนี้เล็กถีบหน้าเอาเลย เอาเพลงอะไรมาแล้ว
พร้อมพร้อมเพลงอะไร
เพลงอะไรเพลงอะไรตกลงเพลงอะไรนะ
เพลงอะไรครับ
คนเก็บฟืนครับ
อ้าวมา
เอ อไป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 
สงสารกีตาร์ว่าโดนแป้งเอาออกยากนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเราก็จำนำอยู่ไว้ เฮ้ยลองเสียงดูก่อนได้ป่ะ
ฮัลโหล
เออเออเออใช้ได้ใช้ได้
อ้าวพร้อม
โอเค
เล็กคาราบาวคนเก็บฟืนดนตรีมา
เบื้องบน เป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย อยู่มา ปีแล้วปีเล่า วันเก่าๆได้ผ่านเลยไป คลืบคลานเข้าสู่วันใหม่ ลมหายใจยังอบอุ่นในสวงฉันไม่เคยคิดอื่นใด
เออแถวนี้พอได้อยู่
ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันร้อน ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บปืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน
หนึ่งไล
ฉันไม่เคยคิดอื่นใด
ไลเดียวไลเดียว
ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันรอ ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บ
สามไล
พอน้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บ ฟืน
โอ้ยหมดเออกมาออกมา
เดี๋ยวมันล่วง
รอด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  โอ้โหหมดเวทหมดเวท
ผมยืนอยู่อยู่ข้างๆปากนี่สั่นเป็นลูกนกเลยนะ
พี่พี่กิ๊กครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นคำแรกขึ้นคำแรกเบื้องบน
ระแวงไงระแวง
ระแวงมากเลย
แต่ตอนที่พี่เขาได้สามไลค์ตอนนั้นเสียงเหมือนมากเลยจริงๆนะจริงๆ
มันหมด
กังวลใช่ไหม
ไม่ต้องไปเช็ด
ไม่ต้องไปเช็ดใช่ไหมอ๋อไม่ได้กลัวตัวแล้วกลัวกีตาร์แล้ว
ใช่ใช่
ปีเจ็ดหกนะพี่
ปีเจ็ดหกก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่ปีเจ็ดหก
มา
โถ
ของเก็บตัวเองมาดูสิ เสียงสั่นเลย
อย่างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้นหอมทำไมแกไม่ให้เขา
ต้นหอมเป็นแฟนคาราบาวตั้งแต่เด็ก
แล้วแล้วฟังแล้วไม่เหมือน
ก็ฟังปุ๊บขึ้นมาเนี่ยยังไม่ค่อยเหมือนคือเหมือนเขาตื่นเต้น
อ่ะใช่สิ
พอตื่นเต้นปุ๊บการ control เสียงมันไม่ออกแล้วเสียงพี่เล็กเนี่ยจะหวานกว่านี้
เออไอ้พี่บัวพี่บัวพี่บัว
พูพูโผล่ฮะ
อ๋อเดี๋ยวเหมือนเดี๋ยวไม่เหมือนใช่ไหม
บางประโยคบางท้ายประโยค
เฮ้ยตอนนี้คุณคุณหายตื่นเต้นยัง
หายเรียบร้อย
เอาอีกทีดิเอาอีกทีดิเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอาเบื้องบนใหม่เลยอ่ะ
เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้าง
พอพอพอแล้ว
ดีกว่าไหม
นี่ถ้าร้องอย่างนี้แต่แรกนะให้ไปแล้ว
เอาเหมือนเหรอเอาเหมือนเหมือนเราต่อ
เบื้องล่าง
เบื้องล่างเป็นทานน้ำใส
ตัวฉันนี้จะ ไป ฟืนที่วางอยู่เรียงไหล เอ้ย
แน่ถ้าพี่ต้องมาร้องกับพี่กิ้งถามจริงพี่อยากจะเหมือนใครเสียงอะ
ไม่มีไม่เหมือนใคร
ไม่มีใครเขาให้เหมือนด้วย
อ้าววันนี้ได้สามร้อย
สามร้อยครับหกพันบาทครับขอบคุณครับ โชคดีโชคดี โชคดี
เอาไปด้วยสิ
ไปเลยครับ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
คนต่อไปฮะไปพบกับเงาเสียงของปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ เอากีตาร์จริงมาอีกแล้ว
เฮ้ยชื่อชื่อจริงชื่ออะไรเนี่ย
บัญชาวาริน
บัญชาวารินเหรอชื่อเล่นชื่อปูด้วยชื่อเล่นชื่อปูด้วยเหรอ
ครับผม
ทำไมประกอบอาชีพอะไร
ขับรถครับผม
อยู่ที่
กรมประชาสัมพันธ์ฮะ
ใครเป็นคนบอกว่าเราเหมือนปูพงษ์สิทธิ์ครับ
โอ้พอดีล้างรถอยู่พี่ๆ
ล้างรถอยู่ใช้คำว่าล้างรถอยู่
ช่วงล้างรถอยู่ยังไงครับยังไงครับ
ล้างรถอยู่
น่าสนใจครับ
แล้วเปิดเพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์
เปิดเพลง
ในรถอยู่
ระหว่างเปิดเพลงนั้น
ร้องซ้อมไปด้วย
ร้องไปด้วย
ครับผม
อาจารย์อธิบดีเดินผ่านมาพอดี
ไม่ไม่มีฮะ
อ๋อไม่มา
ไม่มาครับ
แล้วใครเดินผ่านเพื่อนคุณ
ครับผม
แล้วเขาพูดว่า
โอ้ my god
โอ้ my god
ร้องไปได้ยังไงอะไรเงี้ยฮะ
ร้องไปได้ยังไง
ครับจะบ้าแล้วหรืออะไร
จะบ้าแล้วหรือ
จะบ้าแล้วหรือ
ถ้าจะร้องอย่างนี้ไปร้องในกิ๊กดู๋เลย
จะบ้าแล้วหรือ
ก็เลยส่งเทปมาไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ใครส่งให้
พี่เขาส่งมา
แล้ววันนี้มาใครมีเพื่อนเหรอ
ครับมากับแฟนครับผม
ไหน
ไหนแฟนคุณ
ที่เสื้อดำเนี่ย
ไม่ใช่ผู้หญิงสิ
โอ้พี่พี่ข้างๆเป็นใครพี่ข้าง
พี่คนนี้เป็นใคร
อธิบดีเหรอ
เออพี่คะเคยทะเลาะกับแฟนไหมคะ
เคยไหม
โอ้นั่นสิอยากฟังเสียงเวลาพี่ทะเลาะกับแฟนจังเลยจะเป็นยังไงน้ำเสียงจะทะเลาะยังไง
โมโหมากโมโหมากอะไร
คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง
จะบ้าแล้วหรือ
ไม่เคยทะเลาะกัน
ไม่เคยทะเลาะกันเลยไม่เคยทะเลาะกันเลยพอแฟนโมโหขอโทษครับ
คุณปูจะร้องเพลงตลอดเวลา
ตลอดเวลา
ต้องการสามไลค์อย่างน้อยพี่เล็กเขาได้ไปแล้วสามไลค์นะฮะ
เอามามามาขึ้นไป
มา
โอ้โหตายเล่นของ
ไม่ผมสงสารกีตาร์มันมีช่องมันเข้าไปข้างในเอาออกไม่ได้ด้วยนะ
ไม่เป็นไร
ชื่อ
โอ้มีชื่อ
แม้พอจะเดาทาง
เทสเทสมายังเสียงหล่อเลย test มา
เย่เย่
เอาเอานี้พี่เธอทำอย่างนี้ได้ไงเราโกรธแล้ว
เธอทำอย่างนี้ได้ไง
เออเราโกรธแล้วนะ
เราโกรธแล้วนะ
พี่เก่งเนาะไปเป็นเสียงภาคได้เนาะ
นี่หรือมังคุด
เมืองพุทธไม่ใช่มังคุด นี่หรือเมืองพุทธไม่ใช่นี่หรือมังคุด
ปูพงษ์สิทธิ์นะกรรมการพร้อมนะจ๊ะตลอดเวลาดนตรีมา
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ดนตรีเลยนะ
หยุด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 
โอ้ยล้างล้าง
หลวงพ่อหลวงพ่อ อยากจะบอกว่า
เก็บไว้ให้เก็บไว้ให้ไหม
ดู ดูครับล้างล้างแล้วหลวงพ่อจะไปแล้ว หลวงพ่อ
คุณพระไม่ช่วย
หลวงพ่อหลวงพ่อมั่นใจว่าโดนแน่ๆ ยังไม่ขึ้นหรอหลวงพ่อไปเลย ไม่น่าเชื่อนะผู้ชมครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
โดนแน่ๆพร้อมนะ
โดนแน่ เฮ้ยเตรียมกดแป้งไว้ให้ ครับดนตรีมา
พักสายตาเธอนะคนดี กลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านน้ำผ่าน สับสนหลายความ บางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย
โอ้โห
ไอ้น้อง
โอ้ โห โอ้โหเหมือนจริงของเขา
กีตาร์เล่นด้วยกีตาร์ ไอ้นี่ลิศมีลิศมีลิศ
สี่ไลท์แล้วสบายใจแล้วไม่โดนแป้งไม่ลงแล้ว
ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ จนชั่วชีวิตหอยหาความรักไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รัก เอ่ยรักที่ เข้าใจถึงกัน พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รัก เอ่ยรักที่เข้าใจถึงกัน
โอ้ยออกมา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 
โอ้โห ระวังกีตาร์ฟาดเสา
สุดยอดเลยสุดยอดเลยห้าไลค์ไปเลยห้าไลค์ไปเลยโอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้โอ้โหพงศิษฐ์นี่มีขนลุกเลยนะจริงนะอีกสักเพลงอีกสักเพลงโรงเรียนของหนูได้ไหมโรงเรียนของหนูอ่าโรงเรียนของหนู
สุดยอด โอ้โห เออโรงเรียนของหนูโรงเรียน โอ้โหมีเป่าได้ด้วย
เนี่ย
สายลมหนาวพัดโบก มีบัวลอยสวยใส สองเย็นลมเย็นไหวไหว
โอ้โหเฮ้ย
สวยงาม
โอ้โหเหมือนร้องเหมือนอ่ะ
โอ้โห
บ้านอยู่ไกล
ขนลุก
ไอ้สุดยอด
ทุลา กันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเรา
โอ้ย
ไม่
ร้องเหมือนจริง
มีใคร
ร้องเหมือนจริง
โรงเรียนของหนู อยู่ไกลแสนไกลอยากให้ คุณคุณหันมอง โรงเรียน ของหนู
โอ้โห เลิกเลิกเลิกขับรถ ไป
เก่งมากพี่เพื่อนพี่สุดยอดเลยนะเนี่ย
เอ้ยพี่เลิกขับรถแล้ว
โอ้ไม่ธรรมดาเพื่อนพี่เนี่ยเอ้ย
เลิกขับรถได้แล้วไปโอ้โห
เก่งมากเลยเก่งมากเก่งมาก
พี่แล้วเขาไม่ได้ร้องดีอย่างเดียวไม่ได้ร้องเหมือนนะฮะเขาร้องถึงอารมณ์
ฮะ
เขาอิน
มาก
เอ
เขาอิน
เลยนะฮะสุดๆ
อ
ถ้าลืมตาร้องเนี่ยได้ไหม
มากเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ชอบตรงนี้
แบบว่าสมบูรณ์แบบเลยอันนี้ห้าไลฟ์แบบแบบไม่มีที่ติ
เฮ้ยคุณเคยไปร้องงานของเอ้ย คุณขับรถอย่างเดียวเลยเหรออยู่กรมประชาสัมพันธ์อ่ะเขามีวงดนตรีมีอะไรไหมเหรอกรม
ครับผม
เขาให้คุณร้องป่ะ
ประชาสัมพันธ์
มีแต่สุนทราภรณ์ครับผม
อ๋อเขาสุนทราภรณ์
เฮ้ยเราลองไปบอกเขาบอกว่าเฮ้ยเราลอง
เราพงศิษฐ์
พงศิษฐ์คัมภีร์เนี่ยโอ้โหรับรองเลยเขาได้เลยนะคุณได้เลยนะ
ให้ไปร้องเพลงสุนทราภรณ์น่ะแต่ร้องเป็นพงศิษฐ์คัมภีร์
เออลองดิ
เอาเป็นเพลงพานทะเลครับ
พรานทะเลอ๋อ
ทานทะเลพอ
ก็ต้องเป็นเออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออเบียร์จบ
ใช่
ผมชอบเลย
เสียงหล่อจัง
ต้องเป็นผ่านทะเล ชีวิตที่คร่ำกลางน้ำเย็น ลอยล่องตามชนไม่พ้นทนไป
เหมือนนะ
อยู่กับเรือเบื่อใจ พ้นผ่านทะเลเล่ไป อยู่ห่างไกลกลางสายชน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
โอเควันนี้นะคุณบัญชาวารินนะครับทำไปห้าไลค์จริงๆถ้ามีหกไลค์หรือสิบไลค์อาจจะได้เต็ม
ได้หมด
ได้หมดแน่ๆนะฮะได้ไปห้าไลค์หนึ่งหมื่นบาทครับ
ยอดเยี่ยม
ช่วยถือไม้ไปเก็บตรงนู้นด้วย โอเคช่วงหน้าช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันเป็นการแข่งขันเรื่องของเสียงเพลงของเราแล้ว
ใช่ครับ
เรานะฮะ
ระหว่างชุมพรหรือเพชรบูรณ์ใครจะได้ผ่านเข้าไปเป็นรอบชิงชนะเลิศในสัปดาห์หน้า
แต่ช่วงนี้ไปรอยยิ้มข้างสังเวียนก่อนครับ
ครับ
แกเป็นใครเนี่ยเข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์
อ๋อแม่พิมพ์
กุมารกุมารทองใช่ไหม
ครับ
เนี่ยสามี ชื่อขุนแผนคดีคุณแผนเนี่ยไปลบปล่อยให้กุมารทองมาดูแลพิมพ์กลัวพิมพ์เนี่ยจะไปได้กับไอ้ช้างไอ้ขุนช้างใช่ไหมกุมารทอง
ใช่ครับแม่พิมพ์
แกก็คอยดูแล พี่แผนก็สั่งแกไว้ว่ายังไง
ครับแม่พิมพ์ให้ดูแม่พิมพ์อย่างดีเลย
แม่พิมพ์
เนี่ยพอรับหลังพี่แผนแกก็มาหาฉันทุกวันทุกวัน
ช้างคนนี้ไง ที่รักแม่พิมพ์ตลอดเวลา
รัก เราเพิ่งคบกันแค่เดือนเดียวนะ
เธอจำไม่ได้เหรอสโลแกนของฉันน่ะ
ว่าอะไร
แก่ใจดีสปอร์ตกทม วันนี้ ช้างดีใจเหลือเกินช้างมาหาแม่พิมพ์
มาตัวเปล่าเยอะใครจะไปสนใจล่ะ
มีของมาฝาก
ให้พิมพ์ให้พิมพ์ทายไหมคะ
พิมพ์ทายดู
ไข่ข้าวไข่ข้าว พี่ช้างไม่ให้พิมพ์หน่อยได้ไหมคะ
น้องพิมพ์อยากให้พี่ช้างใบ้ใช่ไหม
ใช่
พี่ช้างก็จะไม่เล่นแล้วนะ ไอ้ไอ้ กะอะไรกะอะไรกะอะไร
กระด้ง อย่าบอกนะว่าซื้อกระเป๋าหลุยมาฝาก อย่าบอกนะ
ไม่ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ
กระเป๋าหลุยต้องเป็นสภาพนี้
ฮะ กระเป๋าหลุยนี่กระเป๋าหลุยจริงนี่ไง
กระเป๋าหลุยจะกา
แม่พิมพ์
ฮะ
วันนี้ที่ช้างมาหาแม่พิมพ์เนี่ยช้างมีข่าวจะมาบอกแม่พิมพ์
ข่าวอะไร
ไอ้แผนตายแล้ว
ไม่จริง
จริง
พี่แผนออกไปรบพี่แผนเก่งพี่แผนไปกับม้าสีดอกพี่แผนมีดาบฟ้าฟื้นพี่แผนจะตายได้ยังไงมีอะไรมายืนยัน
นี่คือจดหมายที่ไอ้แผนมันเขียนไว้ก่อนตาย แม่พิมพ์ลองอ่านดู
ตายแล้วตาย ใครก็ตาม ที่อ่านจดหมาย ฉบับนี้ขอให้รับรู้ไว้ว่า ขุนแผนตายแล้ว แล้วเสียใจ
พอแล้ว
พี่แผนพี่แผนตายไปแล้วแล้วเราเอายังไงอะพี่ช้าง
แม่พิมพ์ เรือนหอสามสิบสองไร่แถวรามอินทราแม่พิมพ์ย้ายตำรวจผมอยู่กับฉันเถอะนะ
แม่พิมพ์อย่าไปเชื่อ
ไอ้กุมารทอง
ทำไม
พ่อของไอ้แผนน่ะจ้างเดือนเท่าไหร่
สามหมื่นทำไม
เอาไปหกหมื่นต่อเดือน
โอ้โหพี่ช้าง
ตกลงไปอยู่กับพ่อ
ไปอยู่ครับ
นี่ชื่อว่าอะไร
พ่อช้าง
นี่ไงลูก
สองปีผ่านไป ไวเหมือนโกหก
ไม่พิมพ์
พี่แผน พี่แผนตายแล้วพี่แผนตายแล้ว
ใครเป็นคนบอกแม่พิมพ์อย่างนั้น
พี่ช้าง
ไอ้ช้างยิ้ม
พี่แผนเดี๋ยวก่อน
อะไร
พี่แผนให้ฉันเก็บลูกฉันก่อน
เอานี่
เออดีๆลูกอย่าร้อง
อ๋อนี่ลูกของแม่พิมพ์เหรอ
ใช่
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ๋อ สามเดือนค่ะ
โถ
สามเดือน
พ่อไม่เจอตั้งนานคิดถึงเหลือเกินขอพ่ออุ้ม เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ลูกฉันนี่
ก็เป็นลูกพี่แผนไง
พี่ไปทำศึกถึงสองปีแล้วลูกเพิ่งได้สามเดือนจะเป็นลูกพี่ได้ยังไง
ฉันน่าจะคลอดก่อนตอนนั้นน่ะฉันฉันถึงเวลาคลอดฉันคลอดแล้วคราวนี้ฉันคิดได้ว่าเอ๊ะคลอดแล้วจะเอาอะไรกินพี่ก็ยังไม่กลับมาฉันก็ขมิบไว้หน่อยหนึ่ง
คนบ้าอะไรขมิบเด็กไว้
นี่ลูกของเรา
อันนี้ไม่ใช่ลูกของฉันนี่แสดงว่าเธอมีชู้แล้วแม่พิมพ์ ไอ้ช้าง ไอ้ช้างแน่ๆเลย
เอ้า
ไอ้ช้างตาย
ไอ้แผน
แกเป็นคนมาบอกเมียข้าว่าข้าตายพอสุดแกก็แอบมาตีท้ายคอนโดฉันเลย
ตีท้ายครัว
ตีท้ายครัวเอาแม่พิมพ์ไปเป็นเมียเหรอ
แผนใจเย็นก่อนนะเว้ย
อะไร
ฉันนี่นะ บอกแม่พิมพ์จริงว่าแกตายฉันเนี่ยจะพาเขาไปอยู่ที่เรือนหอฉันก็พาเขาไปดูหมดทุกอย่างห้องนู้นห้องนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บมันล็อกประตูบ้านฉันปีนอยู่แทบตาย
อ้าว
สองปีเต็มๆที่ฉันปีนอยู่รั้วบ้านนอนหนามหลวงมั่งนอนคลองเตยบ้างฉันไม่ได้เข้าบ้านเลยเนี่ย
แล้วแม่พิมพ์มีชู้กับใครเนี่ย ข้าไปทำศึกทำสงครามบอกให้แกเฝ้าเมียเขาไว้ นี่เฝ้ายังไงจนเมียข้ามีลูกวะเนี่ย
ดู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 หน้าตาลูกก็น่าจะรู้ว่าลูกใคร
แผน แกต้องเข้าใจเราด้วย แกต้องเข้าใจนะไม่โกรธกันนะ
มันโตแล้วมันก็ยังว่า
อ๋อนี่จะมอบดาบฟ้าฟื้นให้เลยเหรอเนี่ย ระวังลื่นระวังลื่น
นั่น จะทักทำไมกะลื่นให้ฮา ไม่ต้องฮากันเมื่อเป็นแบบนี้ก็อย่าอยู่เลยกูว่า โอ้ดีแล้วโอเคโอเคใจเย็น
จุกแล้วจุกแล้วจุกแล้วโอเค
โอ้
โอ้โห
ลุกไปตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
ย้ำอีกทีว่ามือระดับนี้แล้วการแข่งขันในรอบนี้มีผลอย่างยิ่งนะครับเพราะคนสุดท้ายใกล้เคียงกันมากต้องเอาชนะให้ได้ในรอบนี้นะครับ